สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาทุกคนไปดูไพ่พลังงานของไพ่กันว่า พลังงานของไพ่ในวันนี้ในหัวข้อ คนที่คุณรอเขาจะกลับมาไหม พี่ไพ่จะบอกอะไรกับเรา เรามาดูกันนะคะกับหัวข้อ เขาจะกลับมาไหม เรามาดูกันว่า ในวันนี้ตอนนี้เขามีความคิดที่อยากจะกลับมาหาเราไหม หกถ้วยหกถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยค่ะ จบคลิปเลยดีไหมคะหกถ้วยค่ะ คือการอยากกลับมาอยากวนเวียนของคนเก่าคนในอดีต รวมถึงคนที่มีอายุน้อยกว่าเราด้วยนะคะ เขาอยากกลับมา สามถ้วยสามถ้วยคือการกำลังวางแผนคิดหาวิธีที่จะกลับมาหาเราค่ะ ว่าเขาจะต้องใช้วิธียังไงที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะนำพาคุณทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง คุณและเขายังไงก็ต้องได้วนเวียนกลับมาหากันนะคะ The High Priestess คุณรอเขาจริงๆค่ะ แต่คุณรอแบบมาก็ได้ ไม่มาก็ได้ มาก็ดีแต่ไม่มาฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณรอเขาแบบนี้ค่ะ ในตอนนี้ และนี่คือสิ่งที่เขาเห็น เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากรีบกลับมา เพราะเขากลัวว่าถ้าทิ้งระยะเวลาให้นานไปกว่านี้ คุณจะไม่รอเขา แล้วคุณจะเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อมองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง ใบต่อไปค่ะ 8ถ้วยค่ะ 8ถ้วยนะคะ หมายถึงการที่เขากลัวคุณจากลาไป จากที่พี่หมอบอกไปเมื่อกี้นะคะว่า คุณอยู่รอแบบอยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขากลับมาช้า นี่คือสิ่งที่เขาคิดค่ะ เขาคิดว่าคุณจะต้องเดินจากเขาไป คุณจะต้องเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขา10เหรียญ คือความมีความมั่นใจในความมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยนะคะ เขาต้องการกลับมา เพื่อที่จะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลายไปเป็นความมั่นคง ความมั่นคงที่หมายถึงการมีอนาคต การสร้างครอบครัว การมองอนาคตไปด้วยกัน และ Queen of Cups ค่ะ เขาจะกลับมาเติมเต็มความรักความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณด้วยความเต็มใจ คนที่คุณรอ เขากำลังจะกลับมา เขาจะกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณ และพลังงานนี้นะคะ 80% ถ้าคุณมีราศีหรือธาตุดังต่อไปนี้ พลังงานนี้ตรงกับคุณ 80% นั่นได้แก่ ธาตุน้ำ ราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ถ้าคุณมี 6 ราศีนี้ พลังงานของไพ่ตรงกับคุณ 80% ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนี้ไปนะคะ คนที่คุณรอกำลังจะกลับมาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ พี่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ